สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกับข้าวบ้านป้าแววอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแววทำเมนูนี้ค่ะ ตำแตงค่ะตำแตงปูปลาร้านะคะ ทานกับอันนี้ค่ะ หมูยอทอดนะคะ หมูยอทอดกับขนมจีนค่ะป้าแววเตรียมไว้แล้วนะคะ ตำแตงป้าแววก็สับแตงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แตงกวา หนึ่งลูกนะคะ ในครกป้าแววใส่พริกกับกระเทียมไว้แล้วนะคะ ป้าแววต้องย้ายที่ตำค่ะเพราะว่าพอตำบนนั้นแล้วกล้องป้าแววกระเทือน ป้าแววเหมือนเดิมนะคะป้าแววจะปรุงน้ำ น้ำส้มตำก่อนนะคะ ป้าแววปรุงน้ำส้มตำแล้วค่อยเอาแตงกวามาใส่นะป้าแววโขลกพริกกับกระเทียมค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันก่อนนะคะ ป้าแววจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราจะปรุงให้ได้สามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด น้ำตาล น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ ที่เราจะใส่ก่อน น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว มะนาวก็แบบเตรียมไว้สองลูกนะคะ มะนาวหน้าแล้งนะคะ มันจะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ อันนี้ปูปูกับ ปูกับอ่า มะเขือเทศป้าแววจะใส่ทีหลังเลยนะคะ เพราะว่า จะแค่คนๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาเละเนาะ เละแล้วไม่อร่อย ป้าแววจะบีบมะนาวหมดเลยที่ป้าแววเตรียมไว้สองลูกนะคะ จริงๆป้าแววเตรียม เตรียมน้ำมะขามไว้นะคะ แต่ว่าป้าแววว่าป้าแววจะใช้แต่มะนาวก่อนเนาะ ใช้น้ำมะนาวก่อน น้ำมะนาวจะปลอดภัยกว่าน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามทานเยอะแล้วจะกลายเป็นยาระบายอะ สองลูกป้าแววหมดละ มะนาวสองลูกป้าแววมะนาวหน้าแล้งอะมีแต่เม็ด น้ำไม่ค่อยมี แพงด้วยนะคะ ประเด็น ป้าแววเลยอยากจะ ปลูกเอาไว้ใช้เอง เราจะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะฮะ ป้าแววใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแบบ แบบขวดค่ะ น้ำปลาร้าแบบขวดสักสองช้อน ช้อนครึ่ง ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเราใส่น้ำปลาไปแล้วเนาะ ป้าแววก็จะใส่ แตงกวาค่ะ เป็นแตง เป็นแตงลูกใหญ่นะคะ ป้าแววสับเอาไว้ แตงลูกใหญ่นะฮะ เราก็จะคลุกๆให้น้ำเข้าๆกัน แล้วป้าแววก็จะใส่มะเขือเทศกับปูเค็มนะฮะ มะเขือเทศกับปูเค็ม เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงป้าแววนะคะ ตำแตงป้าแววอร่อยอร่อย เสร็จแล้วค่ะ แต่ประเด็นคือป้าแววลืมเตรียมจานค่ะ ลืมเตรียมจานไว้ใส่ตำแตงนะคะ ตำแตงป้าแววนี้ทานกับ <coughs> หมูยอทอดกับ ขนมจีนนะคะ ได้จานมาแล้วค่ะ มื้อเย็นไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เน้นผักค่ะ เราไม่เน้นแป้งนะคะ เราเน้นผัก จริงๆป้าแววอยากกินตำถั่วค่ะ ลูกชายอยากกินตำแตง เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงป้าแววนะคะ อร่อยอร่อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาอร่อยอร่อยกับป้าแววนะคะ มีตำแตง มีหมูยอนะคะ มีตำแตง มีหมูยอ มีขนมจีนค่ะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมกับข้าวบ้านป้าแววนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ